น้องเชอป้าแพรวาเพิ่งเคยเห็นประเทศไทยมีโซฟาแบบนี้ด้วยอ่ะ
แล้วป้าหัว
อุ้ย
ไปนั่งสิ
น้องเชอลองไปนั่งสิคะ น้องเชอลองไปนั่งสิ
โอ้ป้าหัวนั่งด้วยสิ
โอเคป้าแพรวาลองนั่งน้องเชอถือกล้องให้ป้าแพรวา โอเคป้าแพรวานั่ง อย่างนี้นะ
แล้วเดี๋ยวก็ กด เดี๋ยวจะกด
โอ้ มันมีแบบนี้ด้วยทุกคนไม่เคยเห็นเลยโอ้ยโอ้ยมันสบายมากเลยมันสบายมากเลยน้องเชอโอ้ย มันอยากให้เรานวดด้วยนี่ โอ้ โอ้ประเทศไทย โอ้ประเทศไทยมีโซฟาแบบนี้ด้วยโซฟาอะไรนี่ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะทุกคนมันเป็นโซฟาอะไรอะคะ โหโซฟาหนูอะไรเนี่ย น้องเชอรู้ไหมว่ามันเป็นโซฟาอะไรอะลูก รู้ไหมคะ
อุ้ยอุ้ยไปดูนี่
โอ้ยมีตู้หยอด เฮ้ยทุกคนคือมันเจ๋งมากเลยอะ สาวลาว เที่ยว ห้างเดอะมอลล์งามวงวาน โหคือแบบสวยมากเลยครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเดอะมอลล์งามวงวาน โหทุกคน โห น้องเชอ สวยมากเลย ใช่ไหมคะสวยไหมคะ โอ้นี่ไงชุดเทควันโดเหมือนน้องเชอด้วย โอ้โห มันใหญ่มากเลย โอ้ยทุกคนสาวแพรไม่เคยเห็นเลยห้างอะไรนี่มันใหญ่มากเลยนี่ห้างอะไรรู้แล้วว่าห้างเดอะมอลล์งามวงวานแต่ว่าอันนี้มันคือหน้าอะไรอ่ะไม่รู้เลยมันคือสถานที่อะไรอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ ป้าหัว
คะ
ป้าหัว ป้าหัวป้าหัว
อะไรคะอะไรคะ
นั่งดูตรงไหนอ่ะ
ตรงนั่งดูตรงไหนลูก โอเคโอเคนั่งดูไปนั่งดู เฮ้ยนั่งดูโอ้โห น้องเชอเอมสวยมากเลย โอ้
ข้างบนกันไหม
ตึกข้างบนด้วยเหรอคะโอเคโอเคขึ้นข้างบนไป
ข้างบนกัน
ไป ไป นะคะ อ๋อตรงไหนตรงนี้ไหมคะนั่งตรงนี้ไหม
ตรงนี้
โอเคโอเค โอ้เรามานั่งตรงนี้เลยมุมนี้เลยเยี่ยมมากเลยเราจะได้เห็น โอ้ ทุกคนสาวแพรไม่เคยเห็นมาก่อนน้องเชอป้าพี่วาไม่เคยเห็นนะลูกมันสวยมากเห็นไหมสวยไหมคะ
เยอะ
โหอันนี้คือห้างเดอะมอลล์งามวงวาน
เขาจะมีหัวน้ำไปด้วยนี่เลย
ไหนคะ โอ้มีสวนน้ำให้ด้วย อันนี้คือด้านหน้าที่เรามานั่งเมื่อกี้ที่สาวแพรถ่ายให้ดูนะคะทุกคน โอ้โห คือมันสุดยอดเลยอะ น้องเชอสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีดีๆค่ะนั่งดีๆทำดีๆค่ะทำยังไงคะ
สวัสดี
มองกล้องด้วยค่ะมองกล้องด้วยทางนี้ค่ะ อ้าวอายแล้ว เอาชวนป้าแพรวามานั่งตรงนี้แล้วทำไมไปนั่งข้างล่างล่ะคะ โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้โหมุมนี้เห็นผู้คนเยอะเลยโอ้ยดีใจอันนั้นคืออะไร อันนั้นมันเป็นอะไรมันเดินได้ไหมอ่ะ อันนี้คือห้างอะไรเนี่ย มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะสะเพอ่านไม่เป็น <laughs> โห นั่งดูคนอ่ะ มาทางนี้ก่อน นี่นะคะ
ป้าวะ
จ๋า
ป้าวะคะ
คะ
เราไปนั่งตรงบันไดกันไหม
เดี๋ยวป้าพี่วาขอดูมุมนี้ก่อนแล้วค่อยไปนั่งตรงบันไดเห็นไหมคะน้องเชอมันสวยมากไหมคะ
บันไดมันมองเห็น
ใช่มันมองเห็นเลย มันสวยมากเลยป้าพี่วาไม่เคยเห็นเลย โห โอ้โห
จะไปไหมป้าวะไป ไปกันไปกัน
น้องเชอกดไลค์ก่อนกดไลค์
กดไลค์กดไลค์กดไปกัน ไปกัน
ไปไหนคะ
เราจะไปนั่งตรง จะไปนั่งตรง บันไดไหม เข้ามา
ไปค่ะไปนั่งตรงไหนอีกคะไปตรงไหนอีกไปนั่งตรงบันไดเหรอคะ
ใช่
โอ้ ไป นี่เอาตรงนี้เหรอเขาไม่ให้นั่งนี่เขาเดินเขาไม่ให้เรานั่งเพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่ให้นั่งโอเค ไหมคะ โอเค
ตอนนี้เราไปอยู่ที่ ตรงนี้หรืออยู่ที่ตัวน้ำ
อยู่ตัวน้ำอยู่ที่เดอะมอลล์อะไรคะ
เดี๋ยวมาแล้วจะตรงงามวาน
เดอะมอลล์งามวงวานแต่ว่าที่เรานั่งนี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อัพ
ห้างเดอะมอลล์งามวงวานของประเทศไทย สุดยอดความอลังการใหญ่มากๆเลยจ้า ใหญ่จริงๆเลย โอ้นี่เลย เนี่ย โอ้ โหสุดๆไปเลยค่ะ โอ้ยสาวลาวตกตะลึงในความสวยในความงามในอลังการงานช้างมากเลยโอ้โหมี2ชั้น3ชั้นด้วยให้นั่งกินอาหารก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะคะทุกคนคือเราไม่ได้โปรโมทนะแต่ว่านั่นคือสงสัยมากเลยมันเป็นเหมือนตะข่ายอะไรสักอย่างอะค่ะ คืออยู่ด้านบนที่เป็นไม้ๆอะค่ะทุกคนคือไม่รู้สาวแพรไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ
ป้าบัว
ค่ะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่าครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มานี่ โอ้ตื่นตาตื่นใจมากเลยไม่อยากเชื่อว่า โอ้ยห้างในประเทศไทยจะมีห้างที่ใหญ่สวยงามขนาดนี้อ้าว
เอาขอดู
อ้าวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเชอวางก่อนวางก่อนวางก่อนอย่าแย่งค่ะ
ฝั่งนั้น
ไปค่ะ เราไปเดินกันค่ะ
เจอป้าน้องแหล่นะป้าบัว
เราเข้าข้างในไม่ได้เราต้องเสียตังก่อนถ้าเราไม่เสียตังเราเข้าไม่ได้ สแกน QR code ก่อนเราไม่ได้ลงทะเบียนเข้าออกปะ เราไปเดินดีกว่า ฝั่งนู้นเหรอเราเดินดูแล้ว โอ้ยเขามีที่ให้นั่งแบบสวยงามด้วยเป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับคนที่จะมานั่งชมวิวตรงนี้นะคะคือเขามีให้เราด้วยแล้วก็ที่แบบโซฟาแบบนิ่มๆด้วยนะคะ
ฝั่งนั้น เป็นเบอร์โทร
โอ้โหคือสุดยอดมากเลยทุกคนมันน่ามาเที่ยวเล่นแบบเพลินๆชิลๆพักผ่อนสบายๆแอร์เย็นๆ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะไป เล่นสวนน้ำก็อยู่ด้านหลังนี่เนาะนี่ค่ะเนี่ยนี่เนี่ย นี่เลยค่ะนี่เห็นไหมคะโอ้โห คือมันดีสุดๆเลยมีโรงหนังมีอะไรครบให้หมดทุกอย่างเลยมีสถานที่ท่องเที่ยว โอ้ยคือสาวแพรไม่เคยรู้อ่ะไม่เคยมาค่ะทุกคนมันเยี่ยมไปเลยต้องขอโทษขออภัยนะพูดทุกคนเยอะมากเลยนะคะ
เราไปเดินเล่นตรงนั้นกันไหม
คือมันเยอะจริงๆอ่ะเราไม่รู้จะ ยังไงอะไรนะคะ
ป้าบัว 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 หนูเป็นรองเท้ากันน่ะ ถ้าวัวใส่รองเท้า สีแพรมาเนี่ย
อันนี้คือ
ใส่รองเท้านี้ใช่ไหม
ภาพ กันสั่นทุกคน
ป้าบัวใส่รองเท้านี้ดีไหมอ่ะ
คือเลนมันจะสวยมากเลย ดีค่ะดี
โอเคงั้นป้าพวัตถอดอันนี้ให้หนูก่อน
ไม่ถอดนู่ถอดไม่ดีอย่าถอดนะคะ
หนูจะใส่นี่ไง อ่ะป้าว่า
น้องเชอ ไป จับมือกัน เที่ยวชมห้าง เดอะมอลล์งามวงวาน โห บ้านแกง บ้านร้านใหญ่คนเยอะ ไปทางไหนคะ โอเคตรงไป อุ้ยน้องเชอ ร้านอะไรอะตรงนั้นป้าไพวาไม่เคยเห็นไหนมาดูสิ
แล้วอะไรอ่ะ
ร้านอะไรอะคะ เอามันลงข้างล่างเหรอ
พ่อหนูอยากตกข้างล่างอ่ะ
หนูจะลงไปทำอะไรอะ
จะลงไป
ลงไปทำอะไรคะ
จะลงไปต่อตัวต่อก็ว่า จะลงไปต่อตัวต่อ
ลงไปต่อตัวต่อที่ไหน
ไปต่อตัวต่อข้างล่าง
โอเค แล้วเราจะหาทาง ขึ้นเจอไหมเนี่ย
ขึ้นจอ
ไหนตัวต่อข้างล่างอะ โอ้ สุดยอดเลย น้องเชออย่าจับนะ
หนูอยากไปตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
ป้าว่าหนูอยากไปตรงนั้นน่ะ
ไปตรงไหน ไปร้านแก้วน้ำนั่นเหรอคะ อุ้ยพอลงมา เดี๋ยวป้าแพรวาขอดูอันนี้ก่อนน้องเชออย่าลงไปอันตราย ค่ะ
เอาไปตรงนั้นทำไม
เราไปร้านขนมก่อนร้านขนม
หนู
อุ้ยป้าแพรวาไม่เคยเห็นนกป้าแพรวาไม่เคยเห็นนกป้าแพรวาขอดูนกก่อน ป้าแพรวาขอดูนกก่อนแล้วเราค่อยไปเที่ยวกัน
มานี่ มานี่
อะไรคะ
นั่งนะ แต่ว่าอยู่ในบ้านเลย
โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยสุดยอด
ไปตรงนั้นเลย
โอ้ไปตรงไหนคะ โอ้โหเด็กไทยตัวอายุ3 ขวบกว่าพาป้าเพวาเที่ยวเป็นไกด์นำเที่ยว โอ้โหสุดยอดเลยเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ โอ้โห หนูจะไปต่อเลโก้เหรอ
ในบ้านไหนอ่ะ
ไปค่ะไปต่อในบ้านเลยต่อในบ้านก็ไปเลยค่ะ ไป ไหนอะในบ้านมีอันไหนคะ เธอต่อเลย โอ้โห ไม่ได้เสียตังค์สักบาทมีสนาม เด็กเล่นให้เล่นต่อเลโก้ด้วยโอ้โหสุดยอดประเทศไทยนี่ดีมากๆเลย แค่มาเดินห้างเฉยๆก็ยังมี ที่ให้เด็กเล่นโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท โอ้เห็นไหมคะแถมมีประโยชน์ด้วยคือการต่อเลโก้ น้องเชอเก่งมากเลยค่ะต่อเลยค่ะ โอ้โหสุดยอด เดอะมอลล์งามวงวานนะคะ ไม่ได้โปรโมทอะไรเลยแค่แบบบอกเล่าให้ฟังว่าสาวแพรมา เที่ยวเดอะมอลล์งามวงวานกับเจ้านายจ้า ไปค่ะน้องเชอเราหาทางขึ้นก่อน ไปค่ะ ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเจอแล้วทางขึ้นแล้ว โอ้โหห้างเดอะมอลล์งามวงวานไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเจอ โอ้ขึ้นบันไดเลื่อนด้วย ขึ้นบันไดเลื่อน โอ้ นี่ขึ้นมาแล้วก็มาเจอร้านนกด้วย ไปค่ะน้องเชอ ขึ้นอีกไปชั้นหนึ่งแล้วค่อยไปเจอร้านคุณย่า ไป เย้ จับมือกันด้วย เราจะได้ไม่หลงกันใช่ไหมคะ เดว ทุกคนถ้ามา เดอะมอลล์ก็มาแวะซื้อน้ำร้านของเจ้านายสะแพได้นะคะมันเป็นร้านโกชยะนะคะ ร้านน้ำโกชยะ สามารถเข้ามา ซื้อกินได้นะคะร้านน้ำโกชยะ ไม่ใช่โกชยะโอชยะค่ะขอโทษพูดผิดร้านน้ำโอชยะนะคะที่เดอะมอลล์งามวงวานจ้า ไปค่ะน้องเชอร์เราไปกินน้ำกันนี่นะคะก็จะเป็นร้านอาหารตรงโน้นก็จะเป็นโซนถ้าสะแพรจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็นที่เล่นน้ำแหละ เดี๋ยววันหลังจะมา โอเคค่ะเราไม่ต้องขึ้นลิฟต์ค่ะเพราะว่าเราอยู่ชั้นนี้ ร้านคุณย่าอยู่ชั้นนี้เราเดินกลับไปเลย ให้2ไลค์รัวๆเลย นี่เลยให้2ไลค์รัวๆเลย2ไลค์รัวๆเลยอร่อยมาก ไม่เล็กเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
พนมมือสวยๆก่อนพนมมือสวยๆเอาช้อนวางไว้พนมมือสวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวยมากน้องเชอทำอะไรคะ
กินไอติม
โอเคค่ะกินตามสบายเลย วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้ป้า แพรวาใช่น้องเชอต้องเรียกป้าแพรวานะ ป้าแพรวามาเที่ยวกับน้องเชอเอมนะคะทุกคนนี่เลย วันนี้นะคะวันเราก็ได้มาเที่ยวกันนี่เลยอ่ะกินเลยตามสบายเลยค่ะ กินเลยให้ป้าแพรวาช่วยกินไหม <laughs> กินคนเดียวหมดใช่ไหมคะ โอเคน้องเชอกินเลย วันนี้แพรวาก็ออกมาเดินข้างนอกนะคะทุกคนเป็นครั้งแรกที่ได้ออกมาเที่ยวข้างนอกกับ เจ้านายเพราะว่าคือเจ้านายเขาเปิดร้านใหม่เนาะก็เลยไม่ว่างนะคะ ก็เลยแบบลูกค้าเยอะมากเลยเยอะแบบสุดๆเลยร้าน เป็นร้านน้ำอะค่ะ และทีนี้น้องก็มาเรียนพิเศษก็เลยให้แพรวามาช่วยดู มาช่วยดูมาช่วยเล่นกับน้องแล้วเราก็กินผัดไทยกันลืมให้ดูตอนที่เรากินผัดไทยกันอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อยมากค่ะ
โอ้ยอร่อยมากค่ะ นี่เลย <laughs> ตกใจหน้าตัวเอง <laughs> น้ำมันมากเลยอ่ะ
นี่มาเพื่อน
อีปากเปื้อน วันนี้สนุกไหมมาเที่ยวกับป้าแพรวา สนุกไหมคะมาเที่ยวกับป้าแพรวา ป้าแพรวาถามยังไม่ตอบเลยสนุกไหมคะมาเที่ยวกับป้าแพรวา สนุกมากไหมคะ โอเคสนุกมากค่ะ ป้าแพรวาก็สนุกเหมือนกันที่ได้มาเที่ยวกับน้องเชอเอมนี่นะคะ ดีอีกรอบเหรอคะ
ให้ป้าวันสวัสดีคนเดียว
ป้าสวาไม่สวัสดีแล้วไหนป้าแพรวาลองชิมสิน้องเชอรีบกินลูกมันละลายหมดแล้วหนูกินนิดเดียว มันเย็นแล้วมันก็หวานมากเลยไม่เอา
อยากจะ กินเมนตะกี้อยากจะกินเมนตะกี้
น้องเชอไม่ยกขึ้นลูกไม่ยกขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรายกขึ้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะหกแล้วเราก็จะอดกิน <laughs> หนักเห็นไหมมันหกโดนป้าแพรวาแล้วค่ะมาเช็ดเช็ดเช็ด ไม่เอาตั้งใจกินตั้งใจกิน
หนูอยากโดนช้อนนั้นน่ะ
โอเค
แล้วนั้น ช้อนนั้น แอบใคร
ช้อนไหนก็เหมือนกันละครับ
ช้อนนั้น
ได้ช้อนใหม่เลยตั้งใจกินครับ ไม่ได้มา เที่ยวบรรยากาศแบบนี้ตั้ง5 เดือนเลย หลังจากที่ป้าแพรวา ไม่ได้เป็นผู้ดูน้องเนาะมาทำงานบ้านก็5 เดือนแล้วทุกคนเข้าเดือนที่5แล้วเพิ่งจะมา ปิกนิกเที่ยวกับน้องเชอเอมครั้งแรกนี่มันน่ารักน่าชังจังเลย อ่ะกิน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 ด้วยกัน รีบกินค่ะมันจะได้หมด น้องเชอไม่อยากเดินเที่ยวเหรอ เอาตั้งใจกินถ่ายแล้วก็ตั้งใจกิน
กินน้อยกันเด่น
คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะคือ โชว์ตัว นางฟ้าตัวน้อย <laughs> ในการมานั่งกินไอศครีมกับน้องน้องอะไรคะ
น้องแม่เอ็ม
น้องเชเอมของป้าแพรวาใช่ไหมคะ อันนี้คือ น้องน่ารักที่สุดประจำบ้านนะทุกคนนี่นะคะ แบบนี้แหละเวลาที่อยู่ด้วยกันหัวเราะกันทั้งวัน
เออเธอ
อารมณ์ดีน่ารักแจ่มใส
นะฉันทำไปเถอะวางใจ แล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งครับ
โอเค วันนี้น้องเชอเรียนอะไรคะ เรียนดนตรี โด เด มี ฟา เร มันหวานมากเลยอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวป้าแพรวาไม่ไหว
ไหวไหม
ไม่ไหวค่ะวันนี้ตอนเย็นป้าแพรวาต้องออกกำลังกายเยอะๆเลยเพราะว่าป้าแพรวากินไอศครีม
โอ้โอ้เดี๋ยวเอากินไอศครีมแดงต้อง แดงต้องออกกำลังกาย
อย่าเสียงดังเราอยู่สาธารณะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศข้างนอกนิดๆหน่อยนะคะคลิปกินไอติมก็ มันยังไม่จบค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างนอกนะคะดี
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะสวยๆไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
โอเคค่ะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามดีด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอเค ดีมากค่ะลูกดีมากค่ะ
กินไอติม
วันนี้เรามาเสนอกินไอติมน้องเชอกินคนเดียวใช่ไหมและน้องเชอกินไม่หมดป้าไพวาให้ป้าไพวากินคนเดียวใช่ไหมคะ
ให้ป้า
สองช้อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
เอาแควกแควกก็แควกแควก
เบาๆเบาๆ เบาๆอยู่สาธารณะ
กินเลยกินกินกับช้อนไหม ฉันจะจอมให้แล้วก็ป้อน อย่าป้อนอย่าป้อน ดีคลิปนี้เชอเอมจะมาป้อนไอติมป้าแพรวา
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very good
คลิปนี้เชเอ็มจะมาป้อนไอติมป้าแพรวาคลิปนี้หนูขอลา ไปป้อนไอติมป้าแพรวาก่อนนะครับบ๊ายบาย love love นะครับ อย่ากดติดตามช่องเชเอ็มด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตามค่ะ